สามร้อยสี่สิบหก เชโกยังเป็นโลกิยธรรมที่หลงโลกธรรมแปด ผู้จะมีปัญญารู้จักรู้แจ้งรู้จริงโลกุตระธรรมได้ ต้องมีอัญญธาตุแล้วจึงจะเจริญเป็นอัญญา พหูพจน์ของอัญญะ แล้วสัญญาก็เป็นสัญญาโลกุตระเต็มตัวก็เป็นปัญญา สัญญานี้ชาวโลกิยะเขาก็มีแบบของเขาอยู่แล้วเป็นธรรมดาของจิตนิยามแต่เป็นสัญญาโลกิยะเท่านั้นต้องคนผู้เริ่มมีอัญญาธาตุจึงจะเข้ากระแสโลกุตระ แล้วสัญญาที่มีอัญญาจึงจะเจริญเป็นความรู้ความฉลาดที่เป็นของพุทธเต็มรูปของปัญญาเป็นสัญญาโลกุตระกันเต็มตัว อัญญะที่แปลว่าอื่นนี้เป็นธาตุอื่นของจิตที่คนไม่เคยมีมาก่อนเพิ่งจะได้รับรู้เป็นธาตุรู้แบบใหม่ของคนทั่วไปในโลกียภูมิ อัญญธาตุนี้เป็นโลกุตระธาตุของพุทธ ในศาสนาทั้งหลายทั่วไปประดามีในโลกมีแต่โลกิยธาตุกันทั้งนั้นไม่มีโลกุตระธาตุจนกว่าจะได้เริ่มมาได้ยินได้ฟังได้สัมผัสความจริงในชาวโลกุตระทั้งหลายกันจริงๆแล้วจึงจะเริ่มได้เพิ่มความรู้ที่เป็นโลกุตระธรรมไปเรื่อยๆมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นโลกุตระธรรมโลกุตระบุคคลสังคมคนโลกุตระจนกว่าคนผู้นั้นจะเป็นคนมีปัญญาธาตุรู้ของโลกุตระซึ่งแตกต่างจากความรู้ความฉลาดแบบเชโกของคนโลกี ผู้มีปัญญาจึงจะเป็นผู้สามารถใช้สัญญาทำงานกำหนดหมายอะไรต่างกันอีกทีได้อย่างดียิ่งกัมมัญญา ผู้มีปัญญาจริงจะไม่ยอมให้ตนเองหลงวนจมอยู่กับลาภยศสรรเสริญสุขที่ชาวโลกิยชนเขาปรนเปรอกันแน่ๆจะถอดถอนตนเองออกมาจากการอวยลาภอวยยศอวยสรรเสริญอวยสุขตามแฟชั่นโลกิยะ จะไม่หลงในสุขอันเป็นมายานั้นอยู่ จะไม่มอบตนในทางผิดจะไม่ไปทำงานที่เป็นอาชีพมีรูปมีนามตามโลกสมมุติกัน ปัญญา คือความรู้ความฉลาดที่หลุดพ้นวงวนของโลกิยะได้แล้ว และคำว่าปัญญานี้เป็นภาษาเรียกความฉลาดที่รู้เฉพาะของศาสนาพุทธเท่านั้น อันเป็นความรู้ชนิดอื่นอัญญะ ซึ่งแยกแตกต่างออกไปจากความรู้ที่วนแล้ววนเล่าอยู่แต่ในวงวนของกรอบโลกิยะไปได้ชนิดที่มีสัมมาทิฏฐิพัฒนาไปตามลำดับเป็นโสดาบันไปกระทั่งเป็นอรหันต์แล้วต่อขั้นโพธิสัตว์สุดพุทธภูมิ คนผู้หลุดออกจากโลกธรรมแปดไม่ได้ก็จะมีรูป เห็นได้ว่ายังไม่พ้นยังหลงวนติดลาภยศสรรเสริญสุขอยู่นั่นเอง ซึ่งสัมผัสได้ง่ายด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจ และผู้หลุดพ้นจากการติดลาภยศสรรเสริญสุขแล้วแท้อันเป็นสัมมาทิฏฐินี้ ก็จะยังอยู่กับสังคมโลกีที่เขาก็มีลาภยศสรรเสริญสุขดังเดิมนั่นแหละ แต่จิตใจของผู้มีปัญญาที่บรรลุอรหันต์แล้วจะไม่เสพโลกิยรสในลาภยศสรรเสริญสุขนั้นเลยเด็ดขาด จิตใจของพระอรหันต์มีแต่วิมุตติรส ซึ่งเป็นรสชนิดเรียกว่าอุเบกขา คือรสที่ไม่มีรสสุข ไม่มีรสทุกข์ ซึ่งเป็นรสกลางๆ ว่างๆ เฉยๆ จากรสสุขรสทุกข์นั่นแหละ อันเป็นรสของอรหันต์ในโลกุตตรธรรม ดังนั้น ผู้ที่มีจิตหลุดพ้นโลกธรรมได้จริงก็จะมีอิทธิพลอยู่เหนือ อุตระ ลาภ ยศสรรเสริญสุข ไม่มีรสอร่อยที่เสพรสทางใจไปกับลาภ ยศสรรเสริญสุขนั้นในจิตตนอยู่ เพราะจะมีปัญญารู้แท้ว่า ลาภก็มีรูปของลาภอยู่ แต่จิตใจของท่านผู้บรรลุนี้เป็นนามที่ไม่เสพรสของรูปนั้นแล้วจริง เมื่อเห็นรูปนั้นก็เห็นเช่นเดียวกับคนอื่นเขาเห็น แต่ในจิตของท่านไม่มีรสสุขรสทุกข์เสพในจิตใจท่านแล้ว ยศก็ดี สรรเสริญก็ดี สุขก็ดี ถ้าขืนยังมีนามของการเสพติดอยู่กับลาภยศสรรเสริญสุข มันก็แสดงถึงจิตของคนผู้นี้ยังเกี่ยวเกาะยังไม่ขาด ยังไม่หลุดพ้น ดังนั้น แม้แค่ขั้นรูปธรรมของโลกธรรมแปด ผู้มีจิตหลุดพ้นได้สนิทจริง ก็จะมีปัญญาไม่ไปมีนามที่เสพรสของลาภยศสรรเสริญสุขนั้นๆอยู่เด็ดขาด ตนเองจะเห็นจะรู้แจ้งรู้จริงในจิตของตนได้ชัดๆ ดังเช่น พระพุทธเจ้านี้แหละ เมื่อพระองค์ทรงรู้ว่าพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนั้น นามของพระองค์ดับสนิท ไม่เสพติดรสของลาภยศสรรเสริญสุข พระองค์ก็รู้ ก็ทรงเห็นรูป สัมผัสรูปของลาภน้อยใหญ่ อิสริยยศสูงส่ง สักการะสรรเสริญมากมายที่ผู้คนมีให้พระองค์ แต่ในจิตใจนามของพระองค์ไม่ได้มีการเสพรสสุขทุกข์ใดๆในลาภยศสรรเสริญนั้นอย่างเด็ดขาด ไม่เหลือเยื่อใยในจิตอีกเลย แบบที่ใครๆก็เห็นด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย สัมผัสได้ชัดๆ ที่เป็นภายนอก ทั้งเป็นภายใน ถ้าใครสามารถมีปัญญาขั้นอภิปัญญาอย่างรู้ได้แท้ ก็จะรู้จะเห็นได้จริงๆ คนผู้ที่ยังเป็นโลกิยะก็มีความรู้ความฉลาดแบบเชโก ที่ยังหลงวนเกี่ยวเกาะติดยึดอยู่กับลาภก็ดี ยศก็ดี สรรเสริญก็ดี สุขก็ดี ก็จะสัมผัสได้ชัดเจนอยู่แท้ๆ ปัญญากับเชโกจึงรู้ฉลาดที่เป็นจริงคนละโลก สามร้อยสี่สิบเจ็ด เทวนิยมกับพุทธโลกุตระ จึงเดินคนละทิศ ความรู้ความฉลาดที่เรียกด้วยภาษาว่าปัญญานี้ ไม่ใช่ความรู้ความฉลาดที่เฉโกเลยทวนกระแสกันด้วย ดังนั้นเทวนิยมกับพุทธโลกุตระจึงเดินคนละทิศ อาตมาสาธยายปัญญากับเฉโกนี้ว่ามันแตกต่างกันเป็นคนละโลกคนละทิศมาก็นักหนาแล้ว ถึงวันนี้ก็ห้าสิบสองปีแล้วก็ยังมีผู้รู้ได้เข้าใจได้กระทั่งปฏิบัติสำเร็จผลออกจากโลกิยะหลุดพ้นมาเป็นชาวโลกุตระชื่อว่าชาวอโศกที่เจริญเป็นโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์ได้จริงแท้กันมาถึงวันนี้ก็ยังมีจำนวนไม่มากเลย ผู้ยังมิจฉาทิฏฐิหรืออวิชชาอยู่จะไม่เชื่อหรอกว่าสมณะสี่เหล่าที่เป็นจริงตรงตามพระพุทธเจ้านั้นคือผู้บรรลุธรรมแบบที่อาตมาพาศึกษาปฏิบัติมีมรรคมีผลกันนี้ที่เป็นแบบชาวอโศกมีกันเป็นกันดำเนินชีวิตกันอยู่นี้ คนยุคนี้เขายังหลงผิดกันอยู่ว่าโน่นสายหลับตาออกป่าปฏิบัติโน่นแหละคือสมณะแบบพุทธ แต่จริงๆแล้วแบบหลับตาเข้าป่าปฏิบัตินั้นเขาไม่มีสมณะสี่เหล่ากันหรอกเพราะเขาอ่านเจตสิกที่ต่างกันลิงคะไม่ได้เพราะเขาไม่มีความรู้ตั้งแต่กายในกายแล้วเป็นข้อต้นของโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดอันเป็นโลกุตระสามสิบเจ็ดแท้ๆพระไตรปิฎกเล่มสามสิบเอ็ดข้อหกร้อยยี่สิบ ที่อาตมาอธิบายและชี้ลงไปถึงอาการลิงคะนิมิตอุเทศของเจตสิกต่างๆเช่นกายิกะเวทนาก็ดีเจตสิกเวทนาก็ดีและกายสองเวทนาร้อยแปดเจโตปริยญาณสิบหกโลกสองโลกิยะกับโลกุตระก็อย่างยากที่ผู้ยังไม่สัมมาทิฏฐิหรืออวิชชาจะเข้าใจ แม้แต่ชาวพุทธหมู่ที่เรียนภาษาอภิธรรมกันเก่งกาจนั้นก็เถอะก็ยังได้แต่พยัญชนะเรียนอภิธรรมแล้วก็ไปนั่งหลับตาทำสมาธิกันพากันหลงทิศผิดทางเป็นเดียรถีอยู่ มันไม่ใช่ทางของพุทธหลับตามันทางของเดียรถี ผู้ที่ชัดเจนในจรณะสิบห้าวิชาแปดจึงจะสัมมาทิฏฐิ ดังนั้นคนผู้จะเข้าใจความเป็นฌานที่เกิดจากปฏิบัติอันเกิดจากศีลตามจรณะสิบห้าวิชาแปดนั้นยังหายาก เพราะฌานวิสัยที่เป็นของพุทธนั้นอจินไตยจริงๆ เรากำลังพูดถึงประเด็นว่าเชโกเป็นความรู้ความฉลาดแค่ในวงกรอบของโลกิยธรรม ยังออกจากวงกรอบแห่งความรู้ความฉลาดที่เป็นโลกิยธรรมไม่ได้ ยังไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงในกิเลส ยังไม่มีปัญญาแปด ยังไม่มีหลักธรรมที่ถูกต้องเป็นข้อปฏิบัติเพื่อบรรลุเป็นอรหันต์ จึงยังเป็นคนผู้ไม่หมดสิ้นอาสวะ แล้วเริ่มนับว่าผู้อรหันต์ถึงขั้นเป็นคนผู้สิ้นอาสวะ ซึ่งเป็นอริยบุคคลระดับที่สี่ และยังสามารถเพิ่มพูนเป็นอรหันตโพธิสัตว์ พัฒนาสูงขึ้นอีกจนกระทั่งถึงที่สุดเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ผู้สนใจตรวจสอบจากพระไตรปิฎกเล่ม สามสิบหก ข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นวกะนิเทศ ดูเถิด สามร้อยสี่สิบแปด ศาสนาพุทธทุกวันนี้เสื่อมจริงยืนยันชัดเจน เทวนิยมหรือเดียรถีนั้นยังหลงผิดการปฏิบัติไปหลับตาเข้าป่าเพื่อให้เกิดสมาธิหรือเกิดฌานกันอยู่ ความรู้ความฉลาดที่เรียกด้วยภาษาว่าปัญญานี้จึงเดินทางกันคนละทิศกับพุทธที่สัมมาทิฏฐิ พระพุทธเจ้าตรัสพยากรณ์ไว้ในพระไตรปิฎกเล่มเก้า ข้อ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก อัมพัทสูตรถึงความเสื่อมสี่ประการ คือ ความเข้าใจผิดที่หลงผิดว่า อาจารย์ผู้มีจรณะสิบห้าวิชาแปด นั้นคืออาจารย์ผู้เข้าป่า อยู่ในป่า เป็นผู้มีวิชาจรณะ แต่แท้จริงแล้วเป็นผู้เสื่อมต่างหาก ในยุคพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ต้องสอนคนผู้เสื่อมกันแล้วที่อยู่ในป่านั่นแหละให้สัมมาทิฏฐิกลับเข้าสู่เมืองหรือเข้าสู่นิคม ไม่ใช่ออกไปอยู่ในป่า แล้วแถมผิดหลับตาปฏิบัติ ดังที่ชาวพุทธในยุคพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นี้ที่เสื่อมกันอย่างชัดเจนจริงๆ อาตมาต้องกอบกู้ทำความสัมมาทิฏฐิกันมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ก็ยังต้องพูดตำหนิหลับตาออกป่ากันอยู่นี่แหละ มิจฉาทิฏฐินี่ช่างยากเย็นแสนเข็ญจริงหนอ ซึ่งความเสื่อมสี่ประการนั้นในพระไตรปิฎกว่าไว้ว่า หนึ่ง ดูกระอัมพถะ สมณพราหมณ์บางคนในโลกนี้ เมื่อไม่บรรลุวิชาสมบัติและจรณสมบัติอันเป็นคุณยอดเยี่ยมนี้ หาบริขารดาบสเข้าสู่ราวป่า ด้วยตั้งใจว่าจักบริโภคผลไม้ที่หล่น สมณพราหมณ์นั้นต้องเป็นคนบำเรอท่านที่ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะโดยแท้ นี้เป็นทางเสื่อมข้อที่หนึ่ง สอง ดูกระอัมพถะ อีกข้อหนึ่ง สมณพราหมณ์บางคนในโลกนี้ เมื่อไม่บรรลุวิชาสมบัติและจรณสมบัติอันเป็นคุณยอดเยี่ยมนี้ ไม่สามารถจะหาผลไม้หล่นได้ จึงถือเสียมและตะกร้าเข้าสู่ราวป่า ด้วยตั้งใจว่าจักบริโภคเง่าไม้ รากไม้ และผลไม้ สมณพราหมณ์นั้นต้องเป็นคนบำเรอท่านที่ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะโดยแท้ นี้เป็นทางเสื่อมข้อที่สอง สาม ดูกระอัมพถะ อีกข้อหนึ่ง สมณพราหมณ์บางคนในโลกนี้ เมื่อไม่บรรลุวิชาสมบัติและจรณสมบัติอันเป็นคุณยอดเยี่ยม ไม่สามารถที่จะหาผลไม้หล่นได้ และไม่สามารถจักหาเง่าไม้ รากไม้ และผลไม้บริโภคได้ จึงสร้างเรือนไฟไว้ใกล้บ้านหรือนิคม